เมืองมากเท่าไหร่ก็บ่งบอกถึงความเป็นป่าเถื่อนของประเทศมากเท่านั้น
ค่ะ
นะครับเราควรจะก้าวไปสู่สังคมอารยะได้แล้วนะครับควรจะมีความเห็นอกเห็นใจนะครับ มีการถ้าโอเคว่าคุณจะจับเขาขังด้วยข้อหาที่คุณตั้งขึ้นมายังไงก็ช่าง คุณก็ควรจะเปิดโอกาสให้เขาได้ต่อสู้นะครับคุณไม่ปล่อยเขาคุณก็ควรจะให้เขาได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้
อืม
หาหลักฐานมาต่อสู้กับคุณนี่คุณเล่นมัดมือมัดเท้าเขาอยู่ในคุกแล้วเขาจะสู้คุณได้อย่างไรถึงเวลาก็เดินขึ้นศาลแล้วก็ตัดสินติดจำคุกเขาเนี่ย ผมว่า มันค่อนข้างที่จะโหดร้ายเกินไปหน่อย แน่นอนว่าเขาเป็นนักสู้อยู่บนถนน คุณจะจับเขายังไงก็ได้แต่ถ้าเมื่อคุณจับกันแล้วเนี่ยคุณนึกถึงครอบครัวเขาไหมครับว่าเขามีลูกมีเมียมีแม่ ที่ต้อง ดูแลอีกตั้งเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ให้อิสระพวกเขาเถอะครับนะครับ แน่นอนว่าเราไม่ได้ร้องให้คุณปล่อยเขาแบบ ทันทีทันใด เรามีพรบนิรโทษกรรมเพราะฉะนั้นคุณอย่าขวางปล่อยให้พรบนี้ผ่านเพื่อจะได้ให้ผู้ที่ ถูกทำร้ายผู้ที่ ถูกชะตากรรมลงโทษอยู่ทุกวันนี้เนี่ยโดยฝีมือพวกคุณนั่นแหละให้เขาได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างปกติสักทีเพื่อให้สังคมไทยเนี่ยก้าวไปสู่ความสงบแล้วก็ เรียกว่าอบอุ่นนะครับเมืองไทยควรจะ เริ่มต้นใหม่ได้สักทีนะครับอย่าให้สิ่งเลวร้ายที่เป็นหมอกดำมืดปกคลุมอยู่เลยครับกฎหมายต่างๆที่พวกคุณร่างกันมาทำกันมาเนี่ยมันทำร้ายประชาชนคนไทยมากเกินไปแล้วนะครับแล้วขอเรียกร้องสื่อมวลชนครับ เพื่อนๆทั้งหลายนะครับว่าเราเองต่างหากที่ต้องออกมารณรงค์นะครับเพราะเขาไม่ฟังใครฮะ สื่อมวลชนนี่แหละครับที่จะเสียงดังแล้วก็เป็นถ้าเรียกว่าเราเสนอกันให้เต็มที่เลยเราเสนอกันให้แบบ ต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าผู้ที่มีอำนาจอยู่เนี่ยผู้ที่ยึดกุมอำนาจหรือว่า ยึดกุมไอ้กฎหมายนี้อยู่เนี่ยเขาต้องฟังแล้วเขาต้องดูทิศทาง ของสื่อมวลชนด้วยแต่ถ้าตราบใดที่เรายังคงใช้อคติ ตราบใดที่เรายังคิดถึงแต่ผลประโยชน์นะครับ แล้วเราไปเป็นเครื่องมือรับใช้เขาเนี่ยผมว่าคุณนั่นแหละกำลังทำร้ายสังคมแล้วก็ทำร้ายประชาชนทำร้ายพี่น้องของตัวเองอยู่นะครับขอวอนแล้วครับ
ครับ ทีนี้ตอนท้าย โจทย์ที่ตั้งไว้ไม่ทราบว่าจะพอมีเวลาให้พี่เสียได้เขียนการ์ตูนหน้านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสักนิดได้ไหมฮะในบุคลิกที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ลองดูแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้เขียนหน้าเขานานจนลืมแล้วครับ เพราะว่า
เขียนแต่ยมทูตแทนมาตลอด
เขียนแต่ยมทูตเพราะผม ช่วงนั้นผมไม่ค่อยอยากเขียนหน้าเขาแล้วล่ะครับเพราะว่าผม คือถ้าไม่จำเป็นจริงก็ไม่อยากจะดูแต่ตอนนี้ เวลาเขียนยมทูตเนี่ยหลักการเขียนการ์ตูนอารมณ์ต่างๆมันจะแสดงผ่านตาปากจมูกอะไรพวกนี้
ค่ะ
คือยมทูตตัวนั้นไม่มีหน้าตาเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
จะลองเขียนกลับมาอีกนิดนึงนะว่าจะจำหน้าเขาได้หรือเปล่า นะโอเคลองดูนะครับลองดู
อันนี้ก็เป็นการ7 ปีนะฮะ
ครับ
ที่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแทบจะกลายเป็นโมฆะบุรุษในทัศนะของพี่เสีย
เพราะว่าไม่ได้วาดหน้าเขาในลักษณะแบบนี้มานานมากแล้วครับ
ครับ เพราะว่าเขาเหมือนกับสูญสิ้นความเป็นมนุษย์ไป อย่างนั้นหรือเปล่าฮะพี่เสีย
ตามความรู้สึกของเรานะเราจะ
ครับใน
แต่ในบรรดา สาวกของเขาก็ยังอาจจะบอกว่า ยังชื่นชอบอยู่ก็ได้
ครับ
นะแต่ว่าสำหรับเราแล้วหมดไปนานแล้วนะครับ
แต่จริงๆภาพที่เขาแสดงออกในความอิจฉาริษยาเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องเล็กมากกว่าความโหดเหี้ยมอำมหิตนะฮะ
ครับ
ที่เขาได้กระทำเมื่อปี
ปี52 52 แล้วก็ 53ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีการทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่องนะครับ
2552 และปี 53 ครับ ครับ
คนเราเวลาทำผิดพลาดไปครั้งหนึ่งแล้วนี่น่าจะ หยุดได้แล้วนะครับแต่คนอย่างนี้เขายังสามารถทำได้อีกเนี่ยผม
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อว่าจะมี
ครับ
ลองดูนะลองดูอันนี้ก็ส่งบ่งบอกถึง นะ แววตานะ
ครับ
ทีนี้เอาอย่างนี้เอาให้ตามวาทกรรมที่เขาพูดนะ ผมจะเขียนกระจก
กระจก
กระจก
อันนี้ไม่ใช่กระจกของใครนะของแม่มดหรือเปล่า
แม่มดไม่ใช่นี่กระจกของเขาเอง
ครับส่อง
สองตัวเองนะ
ครับ
กระจกให้มีลวดลายสักนิดนึง
ถามไหมพี่เสีย จะให้อภิสิทธิ์ถามกระจกไหม
ถาม ไม่ถามนี่ยิ่งกว่าถามอีกนะยิ่งกว่าถามอีกจะบอกเลยว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็คือกระจกของเขานี่แหละ นะ
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกันนะเขา
ค่ะ
พูดว่าอะไร เขาพูดว่า
อี
อีโง่ใช่ไหม
ค่ะ
อีโง่ สิ่งที่เขาพูดมันก็จะท้อนเข้าไปในกระจก กระจกก็จะบอกว่า
ไอ้งั่ง
ค่ะนะคะนี่ก็เป็น
ครับ โชว์หน่อยครับพี่เสียครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็น ภาพสะท้อนนะคะของ สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะสิ่งที่เราบอกว่าความ
ครับก็คือ คุณพูดอะไรก็จงคิดถึงกระจกแล้วกันเพราะเหมือนกับเวลาคุณพูดอะไรมันก็สะท้อนเข้าหาตัวคุณนั่นแหละนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะสิ่งนั้นไม่ได้ไปที่ใครเลยก็คือสะท้อนกลับมาที่ตัวเองนี่เองค่ะ
แล้ว ใช่ครับ ใช่แล้วจะบอกว่าไอ้คำนี้โอ้ทำไมผมหยาบคายผมพูดไม่หรอกครับไปค้น Google ก็จะมีคำนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วค่ะพี่ไม้หนึ่งคุณไม้หนึ่งคะก็
ครับ
มีเวลาสั้นๆเองนะคะต้องเรียนเชิญพี่เซียมาคุยกับเราอีกนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเซียการ์ตูนเซียนะคะแล้วก็ล่ำลาท่านผู้ชมไปนะคะกับรายการทันเกมส์สื่อนะคะหมดเวลาของเราแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ